I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPanG นะครับกับเกม Tiger Simulator Fantasy Jungle นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือนะครับเป็นเกมที่อ่าเราจะได้เล่นเป็นเสือโคร่งที่อาศัยอยู่ในป่าอันกว้างใหญ่นะครับผมเจ้าเสือโคร่งของเรานี่ก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นกระดาษยังไงอย่างนั้นเลยนะครับโอเคครับสำหรับเกมนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยมานี่เลยครับตอนนี้ผมก็มีตังค์ประมาณแปดร้อยบาทอ่าเจ้าเสือแต่ละตัวนี่ก็ จะมีราคาที่อ่าแตกต่างกันออกไปนะครับตัวนี้ ห้าพัน โอ้โหเสืออะไรวะเนี่ย เจ็ดพัน บาทมีเสือประมาณสี่ตัวสินะเราเล่นเป็นตัวแรกนี่แหละเพร่สวัสดีครับมาแล้วโอ้โหนี่ก็คือโฉมหน้าของเจ้าเสือโคร่งของเราข้าคือเสือที่โหดร้ายกระโดดได้ด้วย <laughs> เกมนี้สำหรับเกมนี้นะครับเราต้องอ่าทำการไล่ล่าเหยื่อมาเป็นอาหารดูเหมือนว่าด้านหน้านี่จะเป็นที่พักของเราลองเข้าไปดูหน่อยสิ โอ้มีถ้ำเสือโคร่งซะด้วย กด action ได้ด้วยนะ กดปุ๊บ อ๋อเพลียจังเลยเออขอนอนสักงีบ <laughs> ดูหน้าเจ้าเสือโคร่งสิครับแหมมีความสุขกับการหลับไหลจริงๆตื่นได้แล้วพวกเออโอ้โหตื่นแบบรวดเร็วเอาละครับผม ข้าเห็นกระต่ายน้อยสองตัวตอนนี้ เราจะทำการล่าเหยื่อนะครับดูจากแผนที่นี่ก็จะเห็นพวกอ่าเหยื่อต่างๆของเรามาเออกระโดดไม่โดนเฮ้ยจะหนีไปไหนฮะ ไล่ตูดนะนี่งับมาโอ้โหกระต่ายจมดิน <laughs> โอ้ได้เวลากินเนื้อแล้วขอดูหน่อยสิเวลาการกินงับงับ อ่าดุไหมล่ะรู้สึกว่าตรงนี้จะมีก้อนเนื้ออยู่ โอ้โหขนาดไม่ต้องล่านี่ก็ยังมีเนื้อให้เรากินและนี่ก็คือเนื้ออันโอชะของเรา งับงับงับโอ้โหอร่อยเพลินเกินห้ามใจ กระต่ายตัวนั้นช่างมันก่อน ดูเหมือนว่าด้านหน้าตรงนู้นนะครับจะมีเหยื่อที่อยู่ไกลมากสำหรับเกมนี้นะครับเราต้องทำการเล่นและก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับโดยการกินพวกสัตว์ต่างๆนั่นเองการเดินทางครั้งนี้มันช่างยาวนานยิ่งนักพวกเหยื่อทั้งหลายของข้าอยู่ไหนเอ่ย อ่าโอ้ยนั่นมันม้าลายนี่หว่า <laughs> กำลังวิ่งเข้าไปหาเหยื่อแผนที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้นะจ๊ะฮะเจ้าเสือโคร่งเอาละครับเริ่มวิ่งด้วยความเร็วสูง อ่ากินผลไม้ได้ไหมเอ่ยเฮ้ย ตรงนู้นมันคืออะไรเอ่ย ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะเป็นหมาจิ้งจอกหรือเปล่านะเราลองเข้าไปหาเรื่องดูหน่อยสิ <laughs> มาละเพื่อนหมาจิ้งจอกจะมาสู้เสือโคร่งหรือเปล่า ต้องมาดูกันอ่าวิ่งไล่เอ้ยสู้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 เหรอจ๊ะสู้เหรออ้าววิ่งหนีวิ่งหนีเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหท่ากระโดดของแกนี่น่ารักจริงๆ <laughs> กินเนื้อจิ้งจอกก็ไปเร็วเออฟันตูดอย่าหนีสิจ๊ะอย่าหนีสิจ๊ะฮะอืมอือโอ้โหทำไมอึดฮะทำเป็นอึดโอ้ยเสือโคร่งของเราไล่ตะคุบเหยื่อโอ้โหมันโดดหนีมันโดดหนีอ่าอย่าให้ข้ากระโดดไล่นะโอ้โหกระโดดโคตรสูงนี่เรียบร้อยกินจิ้งจอก <laughs> กินแบบลอยกลางอากาศ เอาละครับผม level up กันเลยทีเดียว ไปด่านต่อไปกันเถอะ โอเค โอ้โห มีการหาคู่แล้วครับตอนนี้ อ่า คู่หูของฉันอยู่ไหนเอ่ย อยากจะได้เมียสักคน <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เจ้าเสือโคร่งของเราต้องออกหาอาหารสักตัวหนึ่ง มีตังประมาณพันหกร้อยกระต่ายน้อย มานี่จะหนีไปไหน นี่แน่ดักหน้า โจ๊ะเข้าไปฟันฟันไม่โดน วิ่งไล่เหยื่อเอ้ยชึบกระโดดหืมพริ้วพริ้วพริ้วไหวดังสายน้ำเอาเด้โอ้โหวิ่งไล่ไล่มาติดติดกินเข้าไปเลย แม่เนื้ออร่อย ถึงเวลาตามหาสีภรรยาอันน่ารัก เมียจ๋าอยู่ไหนเอ่ย ไม่รู้เลยนะครับว่าตอนนี้เราจะไปที่ด้านไหนดี เฮ้ยนี่มันเสือโคร่งหรือเปล่า เสือหิมะแน่เลยขาวๆแบบนี้ สวัสดีจ้าเมียจ๋าโอ้ยหัวใจแตกเลยครับอืมไปกลับบ้านเราเถอะ <laughs> อ้าว level up แล้วเหรอ <laughs> ไปด่านต่อไปกันเลยมาโอเคครับด่านนี้เราต้องทำการหาอาหารเหมือนเดิมแล้วเมียของเราหายไปไหนเอ่ย ไหนขอดูหน่อยสิเมียอยู่ในถ้ำหรือเปล่า ไม่อยู่สงสัยออกไปหาเหยื่อเหมือนกัน <laughs> ดูสิว่าฤดูนี้จะมีสัตว์ตัวไหนให้เราล่ากันบ้าง อ่าเราจะมุ่งหน้าขึ้นทางทิศเหนือตอนนี้ก็มองก้นของข้าไปก่อนนะ <laughs> โอ้โหนี่มันหมาไฮยีน่านี่หว่าอ่าเฮ้ยสู้มันสู้โอ้โหมันไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดาแหมสู้เราจะกระโดดกระโดดเฮ้ยจะนี่ตะปบหน้าตะปบตาเรียบร้อยไฮยีน่า โอ้ยอย่างโหดสงสัยเราควร อ่าไม่ล่าสัตว์กินเนื้อดีกว่า <laughs> เราไปล่าสัตว์กินพืชดีกว่านะครับแม่มันจะได้ปลอดภัยมากขึ้นเจ้านี่น่าจะเป็นยีราฟแน่เลยแม่ยีราฟตัวเล็กเกมนี้นะครับบอกได้เลยว่าโฆษณาเยอะมากนะครับผมอาจจะรำคาญกันได้เฮ้ยโอ้โหยีราฟ <laughs> เฮ้ยขี่หลังยีราฟเลยเมื่อกี้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะมาดิมาดิอือหือเป็นไงกัดคอครับผมโอ้โหกระโดดสู้อืออือเฮ้ยชับเฮ้ยชับเฮ้ยจะตายจะตายโอ้โหอย่างโหดเสือขอถอยก่อนยีราฟนี่มันเตะหนักเหลือเกิน <laughs> โอ้ยเฮ้ยมันไล่มาแล้วโอ้โหแล้วดูการไล่ของมัน <laughs> โอ้ยเดินสไลด์มาโคตรน่ากลัวเฮ้ยทำไมมันเดินเร็วจังวะสงสัยต้องสู้เฮ้ยชับเออ เออเสือตายแบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าตายคาตีน <laughs> สงสัยข้าต้องหาเหยื่อตัวใหม่ซะแล้วล่ะแหมพวกเมื่อกี้นี่มันแบบว่าห้าวหาญซะเหลือเกินข้าควรกลับมาล่าเจ้าจิงจอกใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคเจอเหยื่อนะครับตอนนี้อ่าตอนนี้มันแยกกันอยู่ เหมาะแก่การล่ามากๆจะหนีไปไหนแค่เห็นหน้าข้าแกก็กลัวแล้วละมันกระโดดหลบกระโดดหลบหนีโดนขวิดปิวมาข้าจะข่วนแกให้ยับ เฮ้ยชับอ่าเรียบร้อยเกือบตายมาใส่อืออีกทีนึงอีกทีนึงกินจิ้งจอกหน่อยสิกินโชว์ครับผมเมียของแกได้ตายไปแล้ว ต่อไปก็ถึงคิวของแก โอ้ยอย่าทำฉันเลยแหมฉันไม่อยากจะตาย ไม่อยากจะตายอะไรล่ะฮะเมียแกอยากตายได้เลยฮะโอ้โหอย่าหนีสิ ไม่หนีฉันก็ตายสิวะ เอาเฮ้ย วิ่งสวนวิ่งสวนวิ่งสวน <laughs> เรียบร้อยอร่อยจริงๆเจ้ายีราฟพวกนี้ข้าจะปล่อยผ่านไป <laughs> ไม่อยากจะยุ่งนะครับตอนนี้เฮ้ยตรงนู้นนี่มันคืออะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นควายป่านะครับเจ้าควายป่าที่มีเขาอันแหลมคมเป็นอาวุธโอ้ยแต่ว่าตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเจ้าพวกนี้นะครับบางทีก็หนีบางทีก็สู้แหมดูในสารคดีนี่โคตรน่ากลัว มาแล้วเพื่อนเจ้าควายป่าอ่ากระโดดไล่โอ้โหตัวใหญ่จริง <laughs> ผมนี่แน่นี่แน่มามาเด้มาควิดควิดควิดโอ้ยโหดโหดทำเป็นโหดทำเป็นเข้มอืมกัด กัดเอาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะฮะนี่แน่โจมตีเข้าไปโจมตีเข้าไปข่วนมาสิเออเออนั่นนะกัดให้ดีกัดให้ดีเออนั่นแหละเฮ้ยจะตายแล้วนั่นแหละครับผม โอ้โห เกือบตายครับผม <laughs> มันโหดอะไรขนาดนี้ สงสัยต้องกลับไปกินเจ้ากระต่ายให้ครบๆ <laughs> เนื้อของควายป่านี่ก็รสชาติดีเยี่ยมนะครับแต่แลกกับการบาดเจ็บแหมมันไม่คุ้มจริงๆตอนนี้นะครับเลือดของเรานี่น้อยมากครับผมเดี๋ยวเราขอลองกินเนื้อตรงนี้ดูก่อนนะครับว่ามันสามารถฟื้นเลือดได้หรือเปล่ามาแล้วเนื้อจ๋าหิวเหลือเกิน <laughs> ทิ้งไว้แบบนี้นี่เนื้อไม่เน่าเหรอโอเคได้เวลากินเนื้อ อ่าเอาเฮ้ยหันไปกินดีๆงับงับ งับโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วจ้าเจ้ากระต่ายน้อยเหยื่อที่ล่าง่ายที่สุดถ้ากระต่ายมันหันกลับมากัดเราทีเดียวนี่สงสัยจะตายนะครับอ่าโอ้โหกระโดดอืมตะปบไม่โดนโอ้นี่แน่ นี่ไล่ตูดไล่ตูด มีการเลี้ยวหลบล็อกหลบล็อกหลบฮะล็อกหลบแบบดิจิตอล นี่ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้โอเคครับตอนนี้เราก็เก็บตังค์ได้พอสมควรนะครับขอกลับไปที่บ้านก่อนแล้วกันโอเคโอ้ได้เวลาการซื้อเสือตัวใหม่ <laughs> เสืออะไรวะเนี่ยเสือสีคราม สามพัน บาทเล่นเลยครับอ๋อเป็นเสือสีขาวนี่ว่าปะโทครั้งนี้แหละขอดูหน่อยว่าจะมีเหยื่อตัวไหนตกถึงท้องของข้าได้บ้างเกมนี้ก็เล่นชิวๆนะครับล่าเหยื่อไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมากเลยจริงๆครั้งนี้แหละข้าจะจัดการกับเจ้ายีราฟให้ได้อ่าเลือดเต็มแบบนี้ต้องฆ่ามันได้สบายแน่นอนนะครับสวัสดีเพื่อนฝูงโอ้โหมันอยู่ติดกันซะด้วยนะ <laughs> เอาหน้าชนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอล่อก่อนอ่าล่อไปแล้วตัวหนึ่งโอ้โหมันเห็นเราปุ๊บมันไล่เราก่อนเลยมามาดิเฮ้ยนี่แน่ตวัดโอ้โหตีแรงขึ้นปะละนี่กระโดดโจมตี นี่เด้ข่วนเข้าไป นี่โอ้โหยีราฟร่วง นี่แหละครับ ผลของความสำเร็จ เหลืออีกตัวหนึ่งกระโดดขี่หลังมันดีกว่า มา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 อืมนี่เป็นไงชึบโอ้โหโอ้โหขวนขวนขวนแหมเอ้ยอ้า เอือตาย <laughs> โอเคครับแหมเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่อ่าเล่นฆ่าเวลาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็ กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ